สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้จะมารีวิวไอติมเนสเล่นะครับ
เนสเล่มาขายในซอยเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อค้าครับไอติมรสชาติไหนขายดีที่สุดเลยครับ ใช่สตรอเบอรี่ไหมครับ
สตรอเบอรี่ครับ
สตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ peanut butter นะครับ ราคาก็ตามที่เห็นนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับอ่ะขอดูข้างในหน่อยครับ โอ้
ขอหาก่อน
อันนี้อะไรครับ Healthy Power เกตตี้อยากได้อะไรครับ
ไอชี้ตรงนี้ชี้ตรงนี้เลย
มีทุเรียนไหมเกตตี้
เอา
ชี้ชี้ได้เลยครับ
อืมนี่ครับ
ไมโลมีไหมครับ
มีครับ
ไม่รู้แบบด้วย
ไมโลกี่บาทครับ
นั่น
ยี่สิบใช่ไหมครับ
ยี่สิบครับ
โอ้ไมโลนะครับ
อะไร
แต่เกตที่เอาช้อนครับ
ครับ
นาน่า orange ส้มนะครับ choc pop ช็อกโกแลต chocolate chip มีประมาณกี่แบบได้ครับ
ครับสามสิบอย่างครับ
สามสิบอย่างนะครับ
ครับผม
อ่าเริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
สามโมงเช้าถึง
ประมาณ
ทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่งนะครับ
ครับ
ขายขายกี่ซอยครับ
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับผม
บริเวณหน้ารามนี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ อ่าเพลงประจำคือเพลงอะไรครับ
กดตรงนี้
อ๋อต้องกดตรงนี้นะครับ มีกี่เพลงครับ
เพลงเดียวครับ
มีเพลงเดียวนะครับ
แล้วพวกนี้อะไร
เป็นดอกไฟครับ
หลอดไฟ อ๋อลำโพงอยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ด้านนี้ครับ
เอาตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วปกติเป็นมอเตอร์ไซค์มีไหมครับ
ไม่มีครับ
มีแต่จักรยานอย่างเดียวนะครับ
จักรยานอย่างเดียวครับ
นะครับ จ่ายตังค์ยี่สิบนะครับ
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็เก็ตที่ให้นามบัตรพี่เขาครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกตตี้ฟรีสไตล์และเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ
ครับ
คลิปนี้ลงช่องเกตตี้ฟรีสไตล์นะครับ
อ่า
ครับผม
ดูใน YouTube ได้เลยนะครับ โอเคนะครับขายได้ดีรวยเฮงนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคนะครับโชคดีนะครับ
ครับ
เคสที่บอกลาผู้ชมเลยครับ
ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับโชคดีนะครับ
ครับ